ก็ ปีนี้ลูกโตขึ้นพอมาทำตอนนี้มันก็เหมือนมีเราใส่อะไรลงไปได้เยอะมากขึ้นเพราะว่าเขาเริ่มรู้เรื่องมากขึ้น
อืม
ประมาณนั้น แต่ว่าหลังจากที่อยู่กับนิชามาแล้วเราก็ให้เขาทำมาเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆเขาทำได้แหละแล้ว
อา อืม
เราคิดว่าเพื่อนเขาก็จะอยู่ในแบบเลเวลเดียวกันดังนั้นทำได้แน่นอน
อา
ก็เลยลองให้เด็กอนุบาล3ทำรู้ได้ทั้งหมดว่าถ้าอนุบาล1ควรจะประมาณไหนอนุบาล2ประมาณไหนอนุบาล3ประมาณไหน
ก็เป็นไอติมฟองค่ะก็
อา
ไว้ทำให้งานของช่างภาพง่ายขึ้น
ไอติม
เขาสามารถพูดสื่อสารในสิ่งที่เขาต้องการได้
นิดนึง
ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จากที่แบบปกติก็คือคุยกันได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะตอนนี้ก็คือบอกความต้องการของตัวเองได้พยายาม ห้ามอะไรบางอย่างในตัวเองได้
อ
รู้สึกอย่างนี้นะคือ
ื ม
ฮึบได้อะไม่ได้ฝันว่ามันจะต้องแบบดีเลิศหรืออะไรอย่างนั้นนะคะแค่
เออๆ ค่ะ
ถ้าเกิดเขาถึงในจุดที่เราพูดคุยกันเข้าใจแล้วอยากให้เขาแบบสื่อสารกับ คนอื่นได้แบบนั้น เพราะว่าในจุดหนึ่งการเข้าไปอยู่ในสังคมมันไม่ใช่แค่คนในรุ่นในเด็กๆเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เขาต้องเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วเขาต้องบอกให้ได้ว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรเขาสามารถ ซื้อของในสิ่งที่เขาต้องการได้เอง
อืม
หรือถ้าเขาทำของตก เขาอยากได้ใหม่หรือว่าทำอะไรหกแล้วเขาอยากจะทำแก้ปัญหาตรงนั้นน่ะเขาจะต้องบอกใครก็ได้ที่อยู่ตรงนั้น โดยที่ถ้าเราไม่อยู่ตรงนั้นเขาต้องทำได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทำได้ดี
อืม
อยากให้เขารู้ว่าเขาชอบอะไร แล้วก็อยากให้เขารู้ว่า
อืม
เขา จะทำยังไงเพื่อให้ไปถึงในสิ่งที่เขาต้องการ ในสิ่งที่เขาชอบ
อืม อืม
คือเรารู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญ ของทั้งชีวิตเลยอะ
อืม
ที่ว่าถ้าเกิดคุณสนใจจะเรียนอะไรหรือว่าคุณอยากจะทำอันเนี้ยแล้ว เราจะทำยังไงเพื่อให้ไปได้ถึงจุดนั้น
อืม
ตรงนี้มากกว่าที่ไบร์ทอยากให้เขาเข้าใจไม่ใช่แค่ว่าคุณต้องแบบ พูดภาษานี้ได้3ภาษาหรือว่าต้อง
อืม
คิดเลขได้กี่หลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าสิ่งที่คุณต้องการทำมันต้องคิดเลขได้100หลัก
อา
ก็คุณก็ต้องทำตรงนั้น
อืม
หรือถ้าสิ่งที่คุณต้องการทำต้องพูดภาษาได้5ภาษาคุณก็ต้องไปหาตรงนั้นมันอยู่แค่นี้
อืม
มากกว่าค่ะ
แล้ว
ไบร์ทว่าพอมาอยู่ในพื้นที่แบบนี้คุณโรงเรียนได้เปิดโอกาสให้เด็กคิดแล้ว ก็ หาทางที่จะไปจุดหมายด้วยตัวเอง
อืมอืม
ไม่รู้ว่าในห้องเรียน เรียนกันแบบ ละเอียดขนาดไหนหรือว่ามีเวยังไงแต่เรารู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้บอกว่าถ้าจะไปจุด A คุณต้องเดินไปทางนี้
อืม
แต่ว่าถ้าจะไปจุด A คุณลองดูซิมันไปทางไหนได้บ้างหรือว่า อะไรที่จะไปให้ถึงจุดตรงนั้นได้คือเส้นทางตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่เด็กได้ทดลองแล้วก็เลือกเองดังนั้นใบว่ามันก็โอเคนะคะก็ได้ฝึก แล้วก็ เขาน่าจะรู้ว่าถ้าเขาต้องการสิ่งนั้นเขาจะทำยังไงด้วยตัวของเขาเอง เล่นกับลูกให้เยอะๆค่ะ จะรู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็เขาชอบอะไร ให้เวลากับเขาอ่ะมันมีค่ามากกว่า การซื้อของให้หรือว่าพาเขาไปตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยเท่านั้นคิดว่าก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ คืออย่างน้อยเราเห็นว่าเขาทำอะไรส่งเสียงไปบ้าง ให้กำลังใจไปบ้าง หรือเขาติดปัญหาอะไรอะไรเงี้ยเราก็อยู่ตรงนั้นช่วยได้ แค่นั้นเองค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ